สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสเตียนะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันอาทิตย์ที่ 17 กันยายน 2566 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ ต้องบอกว่าข่าววันนี้ไม่ค่อยมีจะเป็นปรีวิวก่อนเกมไปซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีแค่บทสัมภาษณ์นะครับของทางริโอเฟอร์ดินานด์นะฮะออกมาชมรุ่นน้องอย่างจูดเบลลิงแฮมแล้วว่าโอ้โหอนาคตนะน่าจะได้แบบ 2 3 4 บัลลงดอร์ด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันนะครับโอยยศให้กับเบลลิงแฮมนั่นแหละนะครับ แล้วก็ปรีวิวก่อนเกมนะครับ คืนนี้เรอัลมาดริดเปิดบ้านพบเรอัลโซเซดัดเวลา 2:00 นะครับ เป็นบิ๊กแมตช์ด้วยทาเคคุโบะกลับมาไม่รู้จะยิงทีมตัวเองไหมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตามกันอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับ ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ ให้กับช่องนัดกาสเตียนะครับ คนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ขอบคุณมากๆครับผมมาโอเค เริ่มกันที่บทสัมภาษณ์นะครับของทางริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ ผมว่าทุกคนรู้จักแหละเนาะก็ตำนานทีมชาติอังกฤษและแมนยูนะครับผมก็ตำนานกองหลังเนาะทีมชาติอังกฤษและแมนยูนะครับก็ออกมาอวยยศนะ ให้กับจูดเบลลิงแฮมนะครับเพราะว่าเขาก็ตามเบลลิงแฮมมาสักพักแล้วนะครับหมายถึงว่าตอนที่ย้ายมาอยู่มาดริดนะก็ตามมาสักพักแล้วแล้วก็เห็นว่าโอ้โห มันเก่งจริงว่ะเบลลิงแฮมเนี่ยนะครับอ่ะริโอว่าไงบ้างนะครับเฟอร์ดินานด์บอกว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเปรียบเสมือนนักเตะอย่างเจอราร์ดแลมพาร์ดนะครับสโคและผมบอกได้เลยในตอนนี้ว่าไม่มีใครในวัยเดียวกันทำได้แบบเขานะครับ จูดสามารถพัฒนาได้ไปถึงการคว้าบัลลงดอร์ด้วยซ้ำนะในอนาคต แต่ผมอ่ะจะแปลกใจมากถ้าสมมุติว่าเขาจบอาชีพของเขาแต่เขาไม่มีบัลลงดอร์ซึ่งตอนนี้ ทิศทางของเขาอ่ะไปในทิศทางที่ดีมากๆที่จะคว้าบัลลงดอร์ได้ในอนาคต ผมคิดด้วยซ้ำว่าอย่างน้อยนะอย่างน้อยๆเขาต้องได้สัก 1 2 หรือ 3 บัลลงดอร์นะครับเพราะผมคิดว่าเขาเก่งเกินวัยเขาอะจริงๆนะครับก็มีการเอาไปเปรียบเทียบนะครับกับทางตำนานนะฮะอย่างในภาพเนี่ยนะครับก็แลมพาร์ดเจอราร์ดนะครับสโคอีกคนหนึ่งกองกลางทั้งนั้นนะครับก็เปรียบเทียบได้ดีนะแต่ ตำแหน่งมันก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> คือถ้าถามว่า จูดใช่ไหมครับเปรียบเทียบกับแลมพาร์ดเจอราร์ดสโคเนี่ยจะเหมือนใครนะครับโอ้โห ผมว่า ไม่มีใครเหมือนจูดอะอย่างโคแลมพาร์ดเจอร์ราร์ดเนี่ยสไตล์อะจะเป็นแบบ box to box นะเป็นแบบตัวบุกตัวรุกขึ้นไปใช่ไหมครับจูดอันนี้จริงอะเขาก็เริ่มแบบนั้นนะแต่ตอนเนี้ยเขาเป็นแบบกึ่งกองหน้าด้วยซ้ำนะครับมันเป็นบอลสมัยใหม่เนาะคือถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับยุคนั้นนะครับผมว่ามันคนละอย่างกันนิดนึงนะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าในวัยเดียวกันการพัฒนานะครับตั้งแต่วัย19 20เนี่ยจูดน่าจะนำ3คนนี้แล้ว นะอ่ะมาดูกันถ้าถามว่า เหมือนใครมากสุดตอนนี้เราก็ต้องบอกว่าเหมือนซีนาดินซีดานนั่นแหละนะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่าในอนาคตจูดเบลลิงแฮมนะจะได้บอลลงดอร์ไหมแต่โอ้โหประธานเป้ก็คงต้องได้ก่อนเนาะฮาลันก็คงต้องได้ก่อนเนาะก่อนที่จะมาถึงจูดนะครับอ่ะ แล้วก็ไปที่พรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลโซเซดัดนะครับเป็นเกมที่5แล้วนะฮะซึ่งคืนนี้ตี 2คือทำไมไม่เป็นคืนวันเสาร์เนาะ ถ้าเป็นคืนวันเสาร์นะมันจะ สบายกว่านี้คือแบบโอ้โหหลับยาววันอาทิตย์แล้วก็ตื่นขึ้นมาแต่มันเป็นคืนวันอาทิตย์อะคือถ้าดูเสร็จก็คือสลบพอดีนะครับตี 2จบทีเกือบตี 5นั่นแหละแต่ก็ต้องดูนะครับอ่ะไป ดูความพร้อมก่อนเกมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับของโค้ชอันเช่นะก็4เกมที่ผ่านมาในลาลิก้าชนะรวดนะครับไม่แพ้ใครนะนัดนี้นะครับจะขาดนักเตะตัวเจ็บหน้าเดิมนะครับอย่างทีโบกุกตัวเอดามิลิเตานะครับดานี่เซบายอสอาดากือแลและก็แฟกลองเมนดี้ส่วนวินิซุสจูเนียร์ที่เพิ่งเจ็บไปก็ยังต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บก่อนนะครับส่วนฝั่งของเรอัลโซเซดัดนะครับก็ของโค้ชอิมาโนอัลกวาซิลนะครับ4เกมที่ผ่านมานะครับ ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะชนะ1เสมอ2แพ้1นะครับนัดนี้จะไม่สามารถใช้นักเตะได้3คนนะครับอย่างอันเดรซิวามาตินมาเกลันนะครับผมแล้วก็อูมาซาดิกนะครับส่วนมากเป็นตัวรุกกันหมดนะครับ มีอาการบาดเจ็บต่อเนื่องด้วยนะครับทั้ง3เนี่ยมีการบาดเจ็บต่อเนื่องจากเกมก่อนๆมาแล้วนะครับส่วนตัวหลักอย่างทาเคคุโบะที่กลับมาจากรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นพร้อมประจำการลงเป็นตัวจริงทันทีนะครับ อ่ะ ไปดู line up 11 ตัวจริงจากเว็บ WhoScored วันนี้ขอยกของเว็บ WhoScored นะครับผมฝั่งเจ้าบ้านนะครับเรอัลมาดริด 4-3-1-2 หรือ 4-4-2 Diamond นะครับผมเกปาอาริสบาราก้าเฝ้าเสานะครับเขาให้เกปาออกสตาร์ทอีก1เกมนะครับกองหลังก็เป็นฟรานกาเซีย ดาวิดอาลาบา อันโตนิโอ รูดิเกอร์ แล้วก็ดานี่กาบาคาวนะครับกองกลางก็เป็น คามาวิงกาชูอามินีบอลบิเดแล้วก็เบลลิงแฮมตัวรุกนะครับคู่หน้าเป็นโคเซลูแล้วก็โรดิโกโกเอสนะครับฝั่งของเรอัลโซเซดานี่ก็น่าจะแผนนี่แหละเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ใช้แผนนี้นะครับหรือว่า อีกแผนนึงก็คือ 4-2-3-1 โดยให้มิเกลเมริโนเนี่ย เมริโน่เนี่ยยืนกับซูบิเมนดี้แล้วก็ให้ทางเมนเดสขึ้นสูงไปอีกนิดหนึ่งนะครับอ่ะ เอา 4-3-3 อย่างที่ฮูสกอร์ให้มากันก่อนก็ได้นะครับผมเรมิโลนะฮะผู้รักษาประตูนะครับตาโอเร่นะซูเบเดียนะครับผมนอมาดนะครับแล้วก็ตัวยืมอย่างคีแลนทิปเปียนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ทิปเปีย <laughs> ผมชอบติดคีแลนแล้วมันเป็นทิปเปียว่ะคีแลนเทียนี่นะครับผมอันนี้ยืมมาจากอาร์เซนอลนะครับคือ เหมือนประมาณว่าเริ่มมาอยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เตต้านะครับก็โยนมาที่ฝั่งสเปนนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยนะว่านักเตะอังกฤษ เริ่มแบบไม่เป็น homesick แล้วว่ะคือเริ่มประมาณว่าแบบไปเล่นที่ต่างถิ่นนะฮะก็ได้นะครับคือส่วนใหญ่นักเตะอังกฤษที่มาเล่นในสเปนจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ 1 เรื่องการปรับตัว 2 เรื่องภาษาวัฒนธรรมอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้มีทั้งเมสันกรีนวูดนะมีเทียนี่แล้วก็มีเบลลิงแฮมเนี่ยเข้ามาแล้วก็ no name อีกนะครับที่เราไม่ดูชื่อก็มีนะครับกองกลางนะครับซูบิเมนดี้เมริโน่นะครับแล้วก็เมนเดสนะครับอย่างที่บอกนะกองหน้าทาเกะคุโบะนะครับโอยาซาบาวยืนหน้าเป้าหรือว่าเป็นหน้าต่ำก็ได้นะครับแล้วก็เบเรนเทเซียนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็น 4-3-3 ก็ยืนแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็น 4-2-3-1 ก็จะเอาซูบิเมนดี้กับเมริโน่ยืนคู่กันนะครับแล้วก็เอาเมนเดสขึ้นไปตัวสูงนิดนึงนะครับคุโบะก็น่าจะตำแหน่งนี้นะครับแต่เอาจริงนะคือเวลาเล่นน่ะมันไม่ได้เล่นแบบ ตำแหน่งใครตำแหน่งมันตลอดบางทีคุโบะกับโอยาซาบาวมันวิ่งสลับกันเห็น 2-3 เกมที่ผ่านมาแล้วนะครับคือคุโบะเขาเหมือนเล่นอิสระคือที่เก่ง ไอ4แมตช์ที่เป็น Man of the Match ที่แพ้ถึงจะแพ้ด้วยเนี่ย คือเขาอะ เล่นเป็นตัวอิสระมากนะครับสำหรับคุโบะเนี่ยเขาเลยแบบมีการรุกนะครับมีการช่วยเกมรุกที่ดีนะครับถึงทีมจะแพ้นะพูดถึงทีมจะแพ้นะแต่ผลงานส่วนตัวยอดเยี่ยมไงนะครับก็ต้องยกผลประโยชน์ให้กับแผนของอัลกวาซิลเนาะคือปีนี้เป็นปีที่ดันคุโบะจริงๆเลยนะครับผมรู้สึกนะคือว่า4เกมที่ผ่านมาใช่ไหมถึงทีมจะแพ้จริงแต่คุโบะก็เป็น Man of the Match ทุกเกมนะครับเพราะว่าตัวเองนั่นแหละเล่นเป็นตัวอิสระในตัวรุกสามารถยืนตรงกลางได้ออกฉีกข้างได้นะครับใช้ speed โฉกแบบเข้าไปยิงเองหรือว่าแบบโฉกบอลวิ่งหนีอะไรได้หมดนะครับอันนี้แหละอันตรายนะครับซึ่งเดี๋ยวมีบทสัมภาษณ์อันเช่ให้ระวังคุโบะไว้ด้วยนะครับอ่ะ มาทายสกอร์แล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับมันก็เป็นเกมที่ ถามว่า โซเซดัดเนี่ยเขา เด็ดอยู่ตลอดแล้ว ที่เราเคยเจอทุกซีซั่นเนาะเขาก็เด็ดของเขาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับแต่เกมเนี้ยคือผมว่านะหนึ่งเราอ่ะจะรักษาโมเมนตัมนะครับไป แบบผู้ชนะเนี่ยแหละ อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อวานนี้นะครับผมทางบาร์ซ่าเขาชนะเบติส 5-0 โอ้โห แล้วก็มีไอ้คู่ที่แบบซื้อมายืมมาเนาะ2คนอะอย่าง ใครนะกานเซโลนะครับผมแล้วก็ชูอัลเฟลิกซ์ก็ยิงได้คนละลูกด้วยนะครับเลวานยิงอีกโอ้โหตอนนี้เหมือนขึ้นไปที่1ชั่วคราวแล้วนะครับแต่เราอะคือถ้าคืนนี้ถ้าเราชนะก็กลับไปขึ้นที่1ซึ่งผมคิดว่า เราก็คงจะต้องรักษาโมเมนตัมด้วยจูดเบลลิงแฮมเหมือนเดิม <laughs> ใช่ไหมก็ไม่น่าจะพ้นจูดวันนี้ก็ต้อง คิดว่าถ้าไม่มีแอสซิสต์ก็ต้องมีแบบยิงเองนะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้แต่มันจะเป็นเกมที่ผมคิดว่า มันเกมเปิดนะคือมันเป็น โซเซดัดเขาไม่ได้เป็นเกมอุดอยู่แล้วนะครับเกมรุกของเขาอ่ะใช้ปีกด้านข้างนะครับขึ้นไปเติมสูงอยู่ตลอดกองหน้าโฉบเข้าไปยิงอยู่ตรงกลางแบบนี้ครับแล้วก็สลับกันนะครับส่วนกองกลางเขาเนี่ยก็เติมขึ้นได้นะครับถึงซูบิเมนดี้ถึงเมริโน่เขาจะเป็นตัวรับจริงเขาก็ขึ้นไปช่วยเชื่อมบอลกับตัวรุกได้นะครับอันนี้ก็อันตรายนะครับอย่างที่บอกนะแล้วเทียนี่เราก็ เอาเกมล่าสุดนะผมว่าโอเคอยู่นะเทียนี่อ่ะแต่คือยังต้องแบบปรับตัวอีกทีมนิดกับทีมอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งมาเล่นได้สัก2เกมเองมั้งนะครับสำหรับคีแลนเทียนี่นะ ก็อย่างที่บอกนะครับเราก็ต้องรักษาโมเมนตัมผมให้แบบ 2-1 อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า มันเป็นเกมที่เราเจอกับทีมที่ไม่ใช่ว่าทีมเล็กไม่ใช่ว่าทีมใหญ่เนาะทีมกลางๆแต่ไปค่อนบนอ่ะ แต่ปีนี้ เขาออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นผลงานของนักเตะเฉยๆอย่างคุโบะนะที่ดีนะครับโอ้โหแต่ฮูสกอร์ให้ 3-1 นะครับอ่ะผมให้ 2-1 นะครับแล้วทุกคนให้เท่าไหร่นะครับพิมพ์กันมาได้นะแล้วบอกด้วยนะว่าคุโบะจะยิงหรือเปล่า <laughs> อันนี้แหละที่คิดมากนะครับอ่ะโอเคไปฟังบทสัมภาษณ์ของอันเชลติกันหน่อยนะครับ อันเช่ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับ Press Conference นะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญนะฮะในการเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากเรามีเกมและผมจะ rotation นักเตะมากขึ้นอีกเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเกมเนี่ย1สัปดาห์เนี่ยเล่น1เกม1สัปดาห์เล่น1เกมก็ช่างนะครับทุกคนก็จะได้มีส่วนร่วมแน่นอนนะสำหรับเราสิ่งสำคัญคือต้องหาเวลาต้องให้เวลานะครับพักฟื้นอย่างเหมาะสมกับนักเตะนะการพักฟื้นเนี่ยคือเราก็จะไม่ไปเร่งใครนะครับใครเจ็บใครอะไรก็ให้พักฟื้นไปนะครับแต่คนที่กลับมาจากทีมชาติเนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าในการฝึกซ้อมมีความกระตือรือร้นมีความมุ่งมั่นที่มากนะฮะ แล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับสำหรับนักเตะที่ไปกับทีมชาตินะครับน่าจะพูดถึงใครหรือเปล่า <laughs> นะเหมือนเดิมนะฮะส่วนเรื่องวินิซิอุสนะครับก็นักข่าวก็ถามนะว่าโอ้จะกลับมาได้เมื่อไหร่อันเช่ ระบุวันมาเลยได้ไหมนะฮะ อันเช่บอกว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาได้วันไหนแน่ๆเลยนะ เขาฟื้นตัวได้ดีนะและเขาและผมไม่อยากฝืนให้เขากลับมาเร็วแบบเร็วที่สุดอะไรประมาณนี้เขาสบายดีและเขากำลัง ฝึกขึ้นเรื่อยๆนะสัปดาห์หน้าเราจะให้เขากลับมาฝึกกับเราเราจะได้เห็นเขาด้วยกันเนี่ยแหละนะผมคิดว่าเขาจะฟื้นตัวก่อน6สัปดาห์เหมือนที่คาดไว้นะครับ ตอนแรกนะครับเราคิดว่าประมาณ1เดือนถึง1เดือนครึ่งตอนนี้อันเช่บอกว่าดีไม่ดี1เดือนนะครับ4สัปดาห์นี่แหละหรือ5สัปดาห์ไม่เกิน6สัปดาห์ ตอนนี้ไม่แน่นะครับผมสำหรับวินิซิอุสจูเนียร์ซึ่ง ยังไงก็ต้องพลาดเกมนี้แล้วก็เกมหน้ากับอูนิโอนเบอร์ลินใน UCL อยู่แล้ว นะสำหรับวินิซิอุสนะครับส่วนตัวเก่งของเรอัลโซเซดัดอย่างทาเคะคุโบะนะครับอันเช่ก็ทิ้งติ่งไว้นิดหนึ่งนะครับว่าให้ระวังด้วยนะครับคืออันเช่บอกว่าทาเคะคุโบะเนี่ยโอ้โหโชว์ฟอร์มได้ดีกับญี่ปุ่นมากๆนะ เขาพัฒนาได้ขึ้นได้มากกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำนะยิงประตูได้ตลอดเวลาเนี่ยแหละมันเป็นตัวอันตรายเราต้องระวังให้ดีนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับประมาทไม่ได้เราเจอนักเตะเก่าของเรายิงทีมใส่ตัวเอง <laughs> มาหลายคนแล้วนะครับผมซึ่งต้องระวังคุโบะให้ดีๆนะครับคืนนี้ยังไงก็ต้องดูอยู่แล้วนะแต่ เหมือนเดิมนะครับผมก็คงไม่ไหวในการไลฟ์ทันทีหลังเกมนะครับจะเป็นไลฟ์อีกวันหนึ่งก็คือช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นวันจันทร์นั่นแหละนะครับเดี๋ยวมาเป็นไลฟ์คุยกันนะครับไม่รู้แหละชนะแพ้เสมอนะครับขออย่างเดียวคุโบะอย่ายิงกูแล้วกัน <laughs> อย่ายิงทีมเดิมแล้วกันนะครับอ่ะไม่รู้เหมือนกันค่อยมาตามกันแต่ยังไงเราก็หวังให้ทีมเราชนะเหมือนเดิมนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตข่าวที่ไม่เชิงว่าอัปเดตอะ <laughs> นะครับแต่เป็น preview ก่อนเกมมากกว่านะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนัดกาสติยาด้วยนะครับให้กระตุ้นอัลกอริทึมกันหน่อยนะครับผมให้ช่องขึ้นฟีดนะครับจะได้มีคนเข้ามาดูด้วยกันเยอะๆเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคืออวยพรเป็นกำลังใจพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับแต่ก็ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไลฟ์คุยหลังเกมกันนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัดกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ